สเต็ปสร้างบ้าน
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสเต็ปสร้างบ้านนะครับ ประจำวันพุธที่ 10 สิงหาคม 2559 นะครับ คนแรกเลยครับผมไฮนะฮะ ไปดูกันที่ฟุตบอลโอลิมปิกนะครับฝั่งชายนะครับ ก็เป็นแมตช์สุดท้ายครับในรอบแบ่งกลุ่มแล้วครับ ไปดูกันที่กลุ่มยังมีลุ้นอยู่นะครับ นั่นคือระหว่างทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ เจอกับทางด้านทีมชาติเม็กซิโกนะครับ เม็กซิโกนะครับขาดตัวหลักเลยคือศูนย์หน้าประสบการณ์อย่าง เปโรต้านะครับ เนื่องจากว่าจมูกหักครับ จะพลาดลงเล่นทั้งทัวร์นาเมนต์แล้ว แล้วเกมนี้เนี่ยเกาหลีใต้คือมีโจทย์เดียวคือ 2 โจทย์นะครับ ชนะก็ได้หรือว่าเสมอก็ได้ เสมอก็จะผ่านเข้ารอบนะครับ เนื่องจากว่ามีประตูได้เสียดีกว่าทางด้านเม็กซิโกครับ ดังนั้นคู่นี้เม็กซิโกต่อที่ปอ ผมให้เลือกรองไปที่เกาหลีใต้ครับ
สวัสดีครับแฟนๆรายการสเต็ปสร้างบ้านนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในวันพุธนะฮะวันนี้อยู่กับแมนนะครับ1ทีม 1 ตัวจากผมนะครับวันนี้ นะครับมองไปที่นู่นเลยฮะโอลิมปิกเลยนะครับวันนี้ 1 คู่ฟุตบอลชายนะครับโคลอมเบียจะพบกับไนจีเรียนะครับ เรทล่าสุดเปิดออกมาให้โคลอมเบียต่ออยู่1ลูกนะฮะคู่นี้ให้ต่อที่โคลอมเบียนะฮะผลงานของโคลอมเบียเนี่ยในทัวร์นาเมนต์นี้ดูดีเลยทีเดียวนะเจอทีมอย่างไนจีเรียเนี่ยผมมองว่าพวกเขาเนี่ยทำได้แน่นอนนะฮะใน 90 นาทีมี 1 ประตูแน่นอนเดี๋ยวไปลุ้นกินเต็มแมตช์ที่ 2 เอาละกันให้เชียร์ที่โคลอมเบียนะฮะ
สวัสดีแฟนๆสเต็ปสร้างบ้านนะคะเนค่ะก็วันนี้ไปติดตามการแข่งขันฟุตบอลโอลิมปิกนะคะคู่ระหว่างเดนมาร์กพบกับบราซิลเจ้าภาพค่ะช่วงนี้จะตกอยู่ต่อถึงเช้าวันถัดไปนะคะยังไงก็ติดตามกันให้ดีๆค่ะเดนมาร์กนะคะตอนนี้เป็นจ่าฝูงของกลุ่มส่วนบราซิลเสมอมา2นัดค่ะยังไม่ชนะใครเลยเกมนี้บังคับชนะมากๆนะคะประตูในกลุ่มนี้มีน้อยจริงๆอย่างไรก็ดีนะคะเดนมาร์กค่ะถ้าหากว่าแพ้ก็ถือว่าไม่ปลอดภัยเชื่อว่าเขาจะตั้งรับอย่างเต็มที่ค่ะเชื่อว่าวันนี้นะคะถึงแม้ว่าเดนมาร์กอาจจะแพ้หรือเสมอแต่บราซิลไม่มีทางชนะได้เกินกว่า1ประตูแน่นอนค่ะก็เลือกรองเดนมาร์กค่ะ
สวัสดีครับสำหรับสเต็ปสร้างบ้านของผมประจำวันนี้นะครับเป็นศึกฟุตบอลลีกครับอังกฤษคู่ระหว่างลูตันทาวน์พบแอสตันวิลล่านะครับโดยเรทล่าสุดเปิดออกมาเป็นแอสตันวิลล่าต่อครึ่งลูก-5นะครับก็เป็นเกมที่อาจจะมองว่าสูสีนะครับแต่ผมยังชอบในเรื่องของศักยภาพผู้เล่นของวิลล่ามากกว่านะครับแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเล่นค่อนข้างเยอะหลังจากตกชั้นนะครับแต่ดูโดยรวมเนี่ยยังเหนือกว่าเจ้าถิ่นนะครับเรทแค่ครึ่งลูกยังน่าไว้ไปที่แอสตันวิลล่าเชื่อว่าจะชนะได้ใน90นาทีครับ
สวัสดีครับสเต็ปสร้างบ้านครับตัวสุดท้ายประจำค่ำคืนพุธนี้นะครับไปที่ฟุตบอลออสวิคาสวีเดนนะครับ IFK Norrköping ครับเจอกับ BK Häcken นะครับเรทเปิดเป็น Norrköping ต่อราคาครึ่งลูกปีนี้ผมชอบ Norrköping เล่นนะครับเป็นทีมที่ตามทีไรนี่มีแต่กำไรนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอ Häcken แม้จะเป็นเกมที่ยากก็ตามทีแต่ว่าดูส่งบอลแล้วในภาพรวมแล้วเนี่ยผมว่า Norrköping ยังดูน่าเชียร์กว่านะครับเรทครึ่งลูกยังน่าวัด Norrköping ครับผม1ลูกน่าจะมีนะครับอันนี้คือ5คู่ของสเต็ปสร้างบ้านประจำวันพุธนี้ ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สเต็ปสร้างบ้าน